เราจะตัด ก็ต่อเมื่อหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ โดยส่วนใหญ่จังหวัดลำปางเราเก็บลำไย เสร็จสิ้นประมาณสิงหาวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเว้นหลังจากที่เราจะตัดแต่งกิ่งเสร็จ ก็คือโดยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นประมาณเดือนกันยานะครับแต่ที่เราตัดแต่งกิ่งช่วงนี้หนึ่งก็เพื่อ ลดการคายน้ำของพืชแล้วก็ฟอร์มทรงต้นแล้วก็จากดูต้นนี้ของสวนพี่หมวดนะครับ จะเป็น กระทบแรงส่วนหนึ่งจะทำให้ลำไยที่ออกช่อสังเกตดูได้นะครับ สลัดรูปโดยธรรมชาติละดอกร่วงแล้วก็ช่อสั้น เราก็จำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งออกส่วนหนึ่งก็คือเน้นเปิดกลางทรงพุ่มแล้วกิ่งไหนที่เป็นกิ่งแห้งอย่างเช่นอย่างนี้มีกิ่งแห้งเราก็ต้องหักทิ้งนะครับแล้วดูออก แล้วก็กิ่งอย่างนี้เราก็ไม่เอาไว้นะฮะ เปิดกลางทรงพุ่มเลยเดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ถ้ากิ่งไหนใหญ่เราก็ใช้เลื่อยนะครับเหลือตอประมาณหนึ่งไม้โปประมาณหกนิ้ว ตัดออกไปเลยครับ ถ้าเกิดมันออกมาใหม่นะครับตาสองตานี้ก็จะออกมา กิ่งนี้ถ้าเกิดเรา เอาไม่ได้ เราก็ตัดไปเลยครับ
คมๆกะ
ออกนะครับ กิ่งนี้เราก็ไม่เอาไว้นะครับ มันอยู่กลางทรงพุ่ม แต่เบื้องต้นเราจะตัดตรงนี้หรือตรงนี้แต่ทางที่ดีเอานี่ออกไปเลยครับ
พี่หมวดอนุญาตป่ะ
<laughs> อนุญาตแล้วครับ
อนุญาตแล้วครับ
ขออนุญาตไปขออนุญาตก่อนท่านรองจะมาแล้วครับเออท่านบอกให้เต็มที่เลย
พอเปิดกลางนะครับเราดูแล้วเรามันจะโล่งตรงนี้เราไม่เอาไว้
ครับ ครับครับหัวหัวท่านรองนะครับ
นั่นนะฮะ เราตัดฟอร์มต้นแล้วนะครับเห็นไหมฮะมันจะโล่งละ
ครับ
ทำไมทั้งเหลือครึ่งหนึ่งนี่นะครับ เพราะไอ้ตรงนี้ตอนนี้นะครับมันจะออกเดี๋ยวถ้ามีกิ่งมาหรือว่าออกยอดใหม่
มดส้ม มีมดส้มด้วย
กิ่งนี้เราก็ออกไปเลยครับ
ครับ
บ้านผมมีแต่มดแดง
ครับมดแดงฮะ อ่าค่อยๆค่อยๆอ่าครับ
อันนี้เราก็ฟอร์มต้นได้ละคราวนี้เราก็มาดู กิ่งตรงนี้ครับ เราดูฟอร์มดูว่ายังไงยอดก็ไม่ออก
อืม
บอกเลยครับ
ไม่
ถ้าถ้า
เดี๋ยว
ถ้าตัดแล้วเสียดายแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีข้อเปรียบเทียบระหว่างต้นที่ต้นที่ตัดกับไม่ตัดนะครับอ่านะครับ
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวจะมีข้อเปรียบเทียบ
ใช่ครับ คือการตัดแต่งกิ่งนี้ต้องต้องเขาเรียกว่าเพื่อการ
ใช้ศาสตร์และศิลป์
ครับมีเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างที่ยุทธการบอกนะครับ
เรา เราดูด้วยนะครับว่าเราจะเอาทรงเราไปในทิศทางไหน
มันก็เหมือนกับเราตัดผมเนี่ยฮะ
ตัด เราเหมือนเราตัดผมครับ
นี่นี่นี่ฮะอ่าเราก็จะเอาหล่อไหมนะฮะ อันนี้ก็เปิดเขาเรียกเปิดกลางนะฮะเปิดกลางเพื่อให้มันโปร่งป้องกันพวกโรคแมลงหนอนเจาะอะไรเงี้ยนะมันโปร่งมันจะไม่มีแมลงมาเจาะ มันหนอนร่วงหนดยาวบ้างอะไรบ้างไปเจาะมันโปร่งนะฮะ ข้อที่สองก็คืออย่างที่เราพูดก็คือมันประหยัดน้ำนะครับข้อที่สามก็คือผลผลิตออกมาเนี่ยเราสามารถทำให้ขนาดเป็นระดับ เอ เอ นะ ไม่เอาลูกเล็กเอาลูกใหญ่ๆนะฮะ
แต่เน้นที่ตัดแต่งกิ่งจริงๆนะครับคือถ้าเป็นลำไย ต้นเดือนกันยาเหมาะสมที่สุด
ครับ
หลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้ว
ก็ตัดแต่ง
ครับ
ครับ
ไม้ผลทุกชนิดอย่างมะม่วงจะเก็บเกี่ยวเสร็จประมาณเดือนพฤษภา มิถุนาเราตัดแต่งกิ่งได้เลยมะม่วงนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตมะม่วงลิ้นจี่ก็เช่นกันครับจะเก็บเกี่ยวช่วงพีคก็จะเป็นเดือนพฤษภาเช่นกันครับมะม่วงลิ้นจี่ ลำไย ถ้าโซนทางใต้ก็คือตากเขาก็จะเริ่มไปปลายมิถุนาเริ่มออกแล้วครับ แต่ของเรานี่ เริ่มให้ผลหรือว่าเริ่มออกสู่ตลาดก็ประมาณต้นกรกฎาเก็บเกี่ยวเครื่องพีก็กรกฎาสิงหาในจังหวัดเราแค่สองเดือนครับ ส่วน หลังจากที่เรา ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเรื่องน้ำสำคัญที่สุด ไหนๆวันนี้ผมก็ฝากกลุ่มพ่อแม่พี่น้องลำไยแปลงใหญ่เลยว่า สถานการณ์ปีนี้ เรารู้แล้วว่าเราควรจะปรับตัวยังไงในปีหน้า เตรียมพร้อมเรื่องน้ำไว้ให้เพียงพอกับสวนนะครับกับลำไย เพราะ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างปีนี้ทางภาครัฐมีถังน้ำสนับสนุนปีหน้าเราก็เตรียมพร้อมเลย
ถังไว้เลย
เตรียมถังไว้เลยแล้วก็เก็บสำรองน้ำช่วงที่ฝนมานี่ให้เยอะที่สุด นอกเหนือจากถังนะครับผมนึกถึง ผมคนปากช่องนะครับ โอ่งใหญ่โอ่งใหญ่ๆโอ่งราชบุรีอ่ะ ถ้าเกิดเรามี power พอที่จะซื้อนะครับสำรองน้ำไม่ได้ เพราะถ้าเกิดก่อบล็อกเหมือนของพี่หมอนี่เราอาจจะงบไม่ถึงแต่โอ่งใหญ่ๆเราพอซื้อได้ มันก็ไม่แพงมากครับ หรือจะเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะ ไอไอถังถัง เพื่อเตรียมความพร้อมในฤดูกาลหน้าเพราะว่าแนวโน้มปีต่อไปเนี่ย โอกาสเกิดแล้งมีอีก
ครับ
<laughs> ก็คือเทียบจากปีห้าเก้าครับปีนี้ปีหกสามในรอบสี่ปีห้าเก้าหกสี่หกสามปีหน้าไม่แน่ก็คือ เราเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับคือเราไม่ประมาทนะครับ ครับฝากไว้เท่านี้ก่อนครับหลังจากนั้นก็ค่อยตัดแต่งกิ่งดูทรงต้นไปเรื่อยๆ
ครับก็เพิ่มเติมจากยุทธการนะครับหลังจากเราตัดแต่งกิ่งแล้วสิ่งที่ทำต่อก็คือการทา
หนูค่ะ
ทาด้วยเอ่อหมากนะครับโอเคครับผมอันนี้
เออลืมลืมวิธีนี้ไป เอ่อ
อันนี้ก็ถือว่าสาธิตนะครับครบวงจรแล้วนะครับ อันนี้แตกตัดแต่งแล้วสวยไหมนะครับสวยไหมครับท่าน
อ่าสวยสวย
อ่าโปร่งโล่งนะฮะนี่เจ้าของเขาโอเคแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับถ้าท่านไม่ถ้าท่านยังไงที่ท่านสนใจหรือว่าอยากเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง YouTube นี้ให้นะครับให้เกษตรอำเภอนะฮะส่งไปดูแลเพิ่มเติมได้นะครับสอบถามได้นะฮะ ครับ อันนี้ก็ปูนแดงเรียบร้อยครับผม
หมดละพอดีอ่ะก้าวว่าจะร้องกันด้วยหมดละ
อ๋อ ครับพอดีเลย ครับขอบคุณท่านรองมากนะครับขอบคุณทั้งทุกภาคส่วนเลยนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณพวกเรา
ครับครับขอบคุณทุก